ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
ดีเราไม่ได้ราคานี้ ค่ะค่ะค่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิด
เจ็ดสิบบาทค่ะ ไอ้นั่นโรยของเรา ไม่ถ้ามาช่วยมาให้ได้ไม่ต่างกันนี้แต่ที่ก็อยู่ได้ เดี๋ยวพอได้กินเล็กก็จะได้ ไปอ่ะมันเกินมาดีว่าก็ไปขาย กิโลนี้มันก็จัดเป็นดี
อืม
สถานการณ์ก่อนนะครับ ถ้าราคายังทรงตัวระดับสูงอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ต้องดำเนินการ ดำเนินการโครงการต่อไปอีกนะครับ
ของ ราคาวันนี้พาณิชย์จังหวัดแก้ปัญหายังไงบ้างเบื้องต้น
ครับตอนนี้ก็ตามที่รัฐมนตรี กระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นะครับ ได้มีนโยบายว่าให้ช่วยเหลือประชาชนในเรื่องราคาเนื้อสุกรแพงนะครับและทางจังหวัดกระบี่ก็ได้ดำเนินการ ประสานงานกับ ผู้ค้าชำแหละในจังในจังหวัดกระบี่นะครับ ตลาดสดเทศบาลนะครับหรือว่าตลาดสดมหาราชนะครับ ก็ให้ ขายเนื้อสุกรชำแหละเนื้อแดงในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสองจุดนะครับที่ในตัวเมืองนะครับ แล้วก็เหนือคลองอีก เมืองหนึ่งจุด แล้วก็เหนือคลองอีกสองจุดนะครับ ก็ ราคาก็ ขายก็ร้อยไม่ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ วันที่หกถึงวันที่สิบห้านี้นะครับ
ของการเข้าโครงการนี้ตอนนี้ลูกค้ายังไงบ้าง
ลูกค้าเยอะขึ้นค่ะ อ่า ร้อยห้าสิบถือว่าถูกมากลูกค้าสนใจเห็นป้ายปุ๊บอ่าลูกค้าก็จะเข้ามาเลยเพราะว่าหมูที่เข้าร่วมโครงการหมูจะได้มาตรฐานแล้วก็ราคาถูก อ่าซื้อไปทำแกงทำกับข้าวกินเองก็คือราคาถือว่าซื้อได้ค่ะ ดีกว่าเดิมค่ะ
ดีกว่า
จากปกติที่แพงมากลูกค้าเห็นถึงก็แบบจะไม่หันมองเลย จะไปซื้อไก่ลูกค้าบอกว่าซื้อไก่กินไปก่อนตอนนี้หมูมันแพงเยอะ แต่พอร้อยห้าสิบลูกค้าก็จะไม่ลังเลจะซื้อเลยค่ะ
โครงการนี้จากวันไหนถึงวันไหน
จากวันนี้ไปอีกสิบวันค่ะ